ใจเจ้าเอ๋ยเจ้าบ่เคยจือจำนำคำเขาหลอกเขาลวง เขาเฮ็ดให้ช้ำก็ยังฮักยังห่วงย่านเขาบ่ฮักเจ้าแม่นบ่ เจ็บมันเข้าไป ช้ำมันให้พอน้ำตาไหลมายาวยาว ไหลมาเบิดแล้ว
ร้อยวัตต์นะครับ
เจ็บมาพอแล้วให้จำให้จือจากเธอน้อง
ให้เห็นหน้าไหมนี่ เออ
ของเฮากับของเฮากับเจอคือกันของจีติดต่อยังบ่ได้เลยปิดเพจเฉยๆเบอร์โทรก็ติดต่อบ่ได้ เขาก็เลยว่าจะให้พี่ทำยังไงถ้ายังไม่ส่งของมา คือมันมันมันมีของแถมมาอ๋อขอโทษค่ะ
อืม
ได้ของไม่ตรงปกนะครับ นะครับ สั่ง power mix นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ เราได้ของไม่ตรงปกนะครับ
อืม อืม อืม
แกะดูเลยครับ
ให้น้องๆถ่าย วิดีโอให้นะครับ เป็นซุปเปอร์แวร์จากเมืองจีนนะครับ
อืม แค่
โอเคนะครับ ของไม่ตรงปกครับผม
อืม